Collabo Frieren พอผ่านไปปุ๊บ GM เล่นงานปั๊บตอนนี้โดน nerf ลงไปที่เรียบร้อยแล้ว Ranger คู่เทพอย่าง Frieren และเฟรุนจะโดน nerf อะไรไปบ้างตอนนี้ใช้งานเป็นอย่างไร จะยังคงโหดใช้งานได้ดีในระดับไหนกัน สวัสดีครับมาพบผม Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับ และในตอนนี้ผมกิจกรรมครั้งที่ 1 ของกลุ่ม Line Rangers ซื้อขายพูดคุยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมแจก ID ไก่ป้ายเหลืองเอเลนฐาน 5 นะผมบอกได้เลยว่าหายากมากและราคาสูงมากๆด้วยแจกฟรีๆเลยผมเพียงแค่คุณเข้าร่วมกลุ่ม Line Rangers ซื้อขายพูดคุยนี้ ถ้าคนในกลุ่มถึง 2,000 คน และมีการโพสต์ในกลุ่มเกิดขึ้นอย่างต่ำ1ครั้งนะครับ เมื่อโพสต์แล้วก็แคปภาพส่งเจ้าของกลุ่มแอดมินรูปแมวคนนี้ เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ เหล่านี้คุณก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเอเรนฐาน 5 อย่าลืมไปเข้าร่วมกลุ่มและทำตามขั้นตอนกันเยอะๆนะครับ และหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยที่ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณ เราขอแนะนำร้าน MARU SHOP ร้านรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูก ราคาดี คุ้มค่าปลอดภัย 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 180,000 คนนั่นเอง ใครสนใจอยากจัดแพ็กเกจต่างๆ หรือ Ruby 988 Ruby ก็ไปจัดกันได้เลยครับ ลิงก์เพจ Facebook อยู่ใต้ description นั่นเองนะครับผม หรือใครไม่สะดวกอยาก add ผ่านทางไลน์ทางร้านก็มีบริการเช่นเดียวกันครับ add กันไปได้ตามนี้เลยนั่นเอง หรือใครเล่นเกมอื่นๆที่ไม่ใช่เกม Ranger ก็มีรับบริการเติมเช่นเดียวกันครับผม เช่น Black Clover M Slam Dunk หรือ Roblox และเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถทักไปสอบถามกันได้เลยนั่นเองนะครับ มาครับผมวันนี้พบกันในวันปิดลีก PVP อีกเช่นเคยกับซีรีส์ PVP มาราธอนนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ไม่ใช่ซีรีส์ PVP มาราธอนตามปกติทั่วไป แต่ว่าเป็นการเอา collabo Frieren และเฟรุนกลับเอามาเช็คอีกหนึ่งครั้งว่าเฮ้ย พอหมด buff ประจำเดือนปุ๊บเนี่ยตอนนี้ Frieren และเฟรุนเป็นอย่างไรบ้างได้ข่าวว่าโดน nerf ไปแล้วจริงหรือเปล่าการใช้งานจะใช้งานได้ดีในระดับไหน อันดับแรกก่อนเลยครับผมเดี๋ยวผมเอาเจ้า Frieren ไป test กันก่อนเลยใน stage หลักนะผมซึ่งเกมที่ผมใส่ผมจะไม่ใส่โดนแน่นอนแต่ใส่อัปเกรดท่า 2.4 เท่าเหมือนกับคลิปที่แล้วเนาะมาครับผมเดี๋ยวผมลองลุยกันเลยดีกว่า ซึ่งก่อนเราจะไป test กันนะผมเดี๋ยวผมจะเล่นคลิปเก่ากันให้ดูก่อนก็ตามนี้เลยนะครับผมโอ้โห Frieren นี่คือเดินดอกแดกดอกแดกออกมายิงโซล่าตู้มลงไปปุ๊บบอลนกเลือดเหลืออยู่ประมาณ 5-10% เล็กๆ น้อยๆเท่านั้นเองไม่ตายนะครับผมและพอข้ามเรือปุ๊บ buff ประจำเดือนหมดแบบนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าล่าสุดเนี่ย Frieren จะได้ในระดับไหนกันสำหรับการทำ damage มาครับผมให้บอลนกเดินมาใกล้บ้านเรากันสักนิดนึงนะครับผมกดเร่งคูณ 2 นิดนึงเพื่อความรวดเร็วแล้วก็ปล่อย Frieren ไปครับ buff หน้าป้อมไปก่อนลากกระดูกครับผมและแร่เยอะนิดนึงพอ buff ประจำเดือนหายไปแล้วยังไงยิงปกติไปก่อนไม่เป็นไรผมปล่อยหนึ่งตัวด้วยกันยิงปกติแล้วยิงขึ้นฟ้ายิงตู้มไปแล้วครับผมนี่ลดลงไปประมาณเท่าไหร่เนี่ย 80% นะผมเหลือเลือดประมาณ 20% ครับสำหรับบอสนกก็ครั้งที่แล้วเหลือเลือดประมาณ 5-10% นี้น่าจะเหลือเลือดมากขึ้นประมาณ 2 เท่าตัวนะครับใช้แล้วความ damage เบาลงเนี่ยก็ประมาณหนึ่งนะก็ถือว่าอีก 5 หรือ 10% แล้วกันประมาณ 10% แล้วกันคร่าวๆนะครับก็ damage ลดลงไปประมาณ 10% เมื่อเทียบกับครั้งล่าสุดนั่นเองโน้หลังจากที่ผ่าน buff เดือนมาแล้ว และลำดับถัดมาเดี๋ยวผมจะให้ดูเจ้าเฟรุนกันบ้างนะผมครั้งล่าสุดที่ผมรีวิวไปหลัง buff ครั้งที่2โนเฟรุนยิงเจ้าบอลนกไปเลือดบอลนกนี้หายไปทั้งหมดไม่เหลือเลือดเลยทีเดียวผมดอกเดียวบินทันทีนั่นเองนะครับอย่างที่เห็นกันไปเนาะแต่ว่าพอผ่าน buff เดือนมาการใช้งานจะเป็นอย่างไรมาลองดูกันดีกว่าครับผมอีกหนึ่งรอบสำหรับเจ้าเฟรุนกันบ้างมาครับผมให้ศัตรูบอลนกเดินมากันนิดนึงละกันกดคูณ2ไปแล้วปล่อยเฟรุนออกมาเลยครับผม buff หน้าป้อมไปก่อน1ครั้งแล้วยังไงเข้าตำแหน่ง buff อีกหนึ่งทีแล้วยิงเลยไหม ยิงเลยไหมยิงเลยครับผมตุ้มเดียวโอ้โหแตกเหมือนเดิมเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกับที่ผมเช็คก่อนหน้านี้วะหรือว่าเขาคืน status ให้เฟรุนกลับขึ้นมานิดนึงเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนผมเช็คในไลฟ์สดเนี่ยเลือดบอลนกมันจะเหลือติ่งอยู่นิดนึงและยิงไม่ตายนะผมน่าจะเหลือประมาณ 5% แต่รอบนี้เฮ้ยดอกเดียวตายเหมือนเดิมเฮ้ย GM แอบไปปรับ buff กลับมาหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่ได้แรงเท่าเดิมอยู่ดีเพราะว่าเราเห็นจาก Frieren ได้แล้วนะผมเมื่อสักครู่นี้หายไป 50% สำหรับ damage ชั้นตัวนี้เหมือนกันครับผมเวลาปรับเขาปรับเป็นคู่เนาะเขาไม่ได้ปรับตัวใดตัวหนึ่งสำหรับคู่เทพเวลาปรับเขาแก้ทั้งคู่นั่นเองนะครับใช้แล้วก็เฟรุนจะเช็คยากนิดนึงสำหรับการทำ damage ว่ามันหายไปนะผมเราอ้างอิงจาก Frieren ละกันนะครับลำดับถัดมาเดี๋ยวลองด่าน 408 กันนิดนึงละกันเช็คเจ้า Frieren กันเป็นหลักละกันนะครับเพราะว่าตัวเฟรุนเราใส่โดนนอนยังไงก็ยิงโดนหลายตัวแล้วล่ะเราอยากดูความแม่นว่าเฮ้ย Frieren เนี่ยมันจะยิงแม่นในระดับไหนแล้วก็ยังมีข้ามกลุ่มหลังอะไรอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านั่นเองเนาะถือเป็นการเช็คทั้งคู่ไปในตัวผ่านแก้ตัว Frieren เท่านั้น มา Frieren ปล่อยไปเลยครับผมลากกระดูกอีกหนึ่งที buff หน้าป้อมแล้วยังไงโซลักยิงไหมโซล่าลักหรืออะไรสักอย่าง skill เขานะครับผมยังไงยิงขึ้นฟ้าแล้วยิงไปแล้วครับผมยังไงตายตัวเดียวโอ้โหก็ความแม่นก็เหมือนเดิมนะครับไม่ใส่โดนแน่นอนก็กำหมัดหน่อยๆนะครับโอ้โห my god ยังไงดีทีนี้กดอมตะช่วยนิดนึงยิงตู้ไปแล้วข้ามกลุ่มหลังเหมือนเดิมกลุ่มหน้าไม่ขึ้นพลาดอะไรแต่อย่างใดนี้เห็นชัดโนเวลาศัตรูปราชิดตัวก็จะยิงข้ามกลุ่มหลังชัดเจนเหมือนเดิมและความแม่นก็ยังไม่แม่นเหมือนเดิมเลยครับผมไม่ได้ buff ไม่ได้ nerf อะไรแต่อย่างใดนั่นเองซึ่งเกียร์เฟรูนที่ผมใส่หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าผมใส่เกียร์เซตไหนอยู่ก็ใส่เกียร์เซตนี้โนเหมือนครั้งล่าสุดที่ทำคลิปไปในช่วง PVP มาราธอนนะครับผมว่าเฮ้ยเกียร์เฟรุนเนี่ยต้องใส่อย่างไรถึงทำให้มันแข็งแกร่งได้มากที่สุดแล้วก็ผมใส่แนะนำเซตนี้เลยคาถาของเฟรุนโล่จันทาแล้วก็ที่คาดผมของไอโนซึ่งไม่ต้องเป็นต้อง fix ตามนี้นะแต่ว่าค่าเกียร์ที่ใส่ บังคับเลยว่าจำเป็นต้องมีอัตราการใช้ skill ช่วยสักหนึ่งจุดนะครับผมบวกกับโดนแน่นอนเนาะจะเอาจากช่องหลังช่องหน้าแยกกงแยกกันอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าควรจะต้องมีใช้ skill บวกกับโดนแน่นอนไม่งั้นแล้วตัวเฟรุนนี่คุณจะไม่เห็นมันออก skill เลยนะครับผมแม้คุณจะปล่อยตัวเร็วปล่อยตัวเยอะแค่ไหนมันก็ออกมากองกันได้ยิงปกติอย่างเดียว คือยิง skill น้อยมากๆมันจะหวังพึ่ง damage ไม่ได้เลยนั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยก็แนะนำว่าใส่อัปเกรดธาตุช่วยเสริม damage ไปด้วยก็จะดีมากที่สุดนั่นเองเนาะของผมใส่ 2.45 เท่า ตามที่เห็นอยู่นี้เลยนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปลอง PVP ของจริงกันบ้างในช่วงซีรีส์ PVP มาราธอนด้วยเฟรุนนั่นเอง มาครับผมโอ้โหกดตาแรกมาก็เจอเฟรุนกันเลยทีเดียวครับผมมาลองดูกันครับผมตอนนี้เหลือเวลาประมาณ 12 นาทีสุดท้ายนะวันนี้เรามาเน้นเช็คนะผมว่าเฟรุนเป็นอย่างไรบ้างไม่ได้เน้นแบบว่าเอ้ยเอาไต่ลงไต่ลีกอะไรขนาดนั้นนะครับมาลองดูกันดีกว่าว่าเฟรุนเป็นอย่างไรคอยสังเกตกันเอาเองนะครับผมก็ยังเหมือนเดิมนะสำหรับเจ้าเฟรุนก็เงื่อนไขของมันในการใช้งานจริงๆ ก็คือยังต้องใส่อัตราการ skill ช่วยมันนิดนึงนะครับบวกกับโดนแน่นอนเนื่องจากมันไม่ค่อยแม่นนั่นเองนะส่วนเรื่อง damage ก็ใส่อัปเกรดธาตุช่วยมันก็ดีครับหลังจากโดน nerf ไปนี่แม้จะใส่อัปเกรดธาตุเลือดบอลนกก็ยังไม่ตายอย่างที่ทุกคนได้รับชมกันไปนะครับประมาณนี้กดอมตะไปก่อนครับผมตานี้ดูดิก็ยังเล่นได้นะครับสำหรับลีกระดับ Master 2นะครับผมกำลังแล้วกัน เรียกว่ากำลังจะระบบลีกขึ้น Master 2นั่นเองนะตอนนี้อยู่ Master 3อยู่ หรือว่าไม่กำลังก็ไม่ได้ใจนะครับจำอันดับตัวเองไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ามาไต่ลีกกันนะครับตอนนี้น่าจะสบายๆชิวๆของเฟรุนก็ยังยืนกันเป็นตับยิง skill กันยับยับอยู่เหมือนเดิมนะครับและเรียบร้อยกันไปสำหรับฝั่งตรงข้าม สบายๆครับสำหรับ Master 3ในทีมของเราเนาะยังชิวๆเฟรุนยังเล่นได้สบายบือสะดือโบนั่นเองนะบวกไปอีก 45 แต้มมา 2 แต้มเท่าไหร่ครับเนี่ยรู้อยู่แหละว่าคะแนนเฟ้อแต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ทำอะไรไม่ได้กันและก็หมุนอีกแล้วนะครับโอเคหมุนนานเหลือเกินโอ้โห3,700เลยเหรออุ้ยไกลยังอะโอ้โหจะไต่ไปทันได้อย่างไรครับเนี่ยโคตรไกลนะครับผมไม่ได้เล่นเลยนะก็เลยอยู่มา3ยาวๆโอ้ my god แล้วก็เผลอตั้งทีมตั้งรับตัวเดียวตอนอัดคลิปทดสอบ Ranger ต่างๆด้วยนั่นเองนะแล้วก็ลืมเปลี่ยนกลับโดนตียำด้วยตุ้มเป๊ะลงเพชรเลยทีเดียวนะครับมีเมื่อวานเนี่ยเพิ่งเล่นไปตาสองตาแล้วก็กลับขึ้นมานะครับโอ้ my god โอ้โหเอาเรื่องแล้วไงเฟรุนแบกพี่ทีแบกพี่ขึ้นไปหน่อย เอาเรื่องจัดกด auto คูณ2เรื่องการจังหวะนี้ไปครับเฟรุน อยู่ไหนซิเฟรุนแร่แอบเยอะขึ้นมานิดนึงนะเป็นหลัก500ตอนแรกนี่หลักประมาณ200-300เท่านั้นนะครับจาก buff ประจำเดือนช่วยเนาะ โอเค ได้อยู่นะ แต่เท่าที่ดูนะครับผม damage จากที่เรา test นะครับน่าจะเห็นได้ชัดว่าเหมือนจะลบ buff ครั้งที่ 2 ออกไปนะครับก็จะเหลือแค่ buff เพียงแค่ครั้งแรกเท่านั้นในตอนที่ GM buff ขึ้นมานะครับผมเขา buff ทั้งหมด 2-3 ทีเนาะแต่ครั้งสุดท้ายที่ buff เนี่ยเหมือนจะไปพร้อมกับ buff ประจำเดือนและหายไปนั่นเองนะเวลาข้ามเดือนมาเท่ากับว่ามันก็เลยตีไม่แรงมากพอจนกระทั่งบอลนกไม่ตายนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับการโดน nerf ของเจ้าเฟรูนส่วนใหญ่ก็จะเน้น nerf damage เป็นหลักส่วนค่าแม่นยำก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันไม่แม่นนกบังคับใส่โดนแน่นอนอยู่แล้วล่ะนะครับมาตาถัดมากันหาทีมตีกันต่อเนื่องโอเคโอ้โหนึกว่าจะตีมีตัวบินอีกแล้วไปต่อครับผมตาถัดมาเอ้ยแถวนี้มา3นี่เฟรุนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นผลตอบรับที่ถือว่าดีมากๆนะครับแม้มันจะโดน nerf แต่ก็ยังเห็นใช้กันบึ้มบั้มคือเรืออยู่นั่นเองนะใช้ได้ใช้ได้มาครับเฟรุนยิง skill โชว์พี่หน่อยได้ไหม มายิงหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไหนที่เฟรุนยิงไปแล้วยังไง stun ไปแล้วผมสำหรับหมากลุกธาตุไฟแพ้ทางธาตุเราแต่ไม่ตายนะขนาดหมากลุกโดนยิงยังไม่ตายนะครับผมเป็นไง ตัวหมากลุกนี่น่าจะบางอยู่พอสมควรนะแต่ยิงแล้วยังไม่ตายเลยอ่ะเขายังยืน stun เฉยๆชิวๆเลยหรือว่า damage ไม่เข้าไม่รู้หลบ damage ได้เหลือแต่ stun หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจยิงไปอีกดอกแล้วเมื่อกี้นี้แล้วยังไงมีติดหัวบ้างไหมฝั่งตรงข้ามเหมือนจะยังนิ่งนะครับอ๋อมีอยู่กองหน้าติดหัวอยู่ครับผมโอเคเป็นรูปปีกผีเสื้อหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับยังไงสิยังไงดิ ยังไงดิหายเกลี้ยงอยู่อู้ไม่กูมินนี่กวาดเรียบเลยนะครับ สวยสวยสวยนี่เฟรุนยิงไปอีกแล้วแล้วไงติดหัวทันทีครับฝั่งตรงข้ามแต่เหมือนจะไม่ stun นะเห็นยังเดินดกเด็กดกเด็กสบายใจเฉิบเลยสำหรับรีไว ส่วนใหญ่เหมือนจะโดนธาตุไฟเป็นหลักด้วยนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะโดนง่ายเนาะกับธาตุน้ำที่ธาตุเสมอทางธาตุส่วนธาตุไม้นี่เหมือนจะไม่ค่อยเห็นหรือเปล่าสำหรับฝั่งศัตรูหรือว่ามันไม่ติดก็ไม่รู้ เอ๊ะหรือทีมเขาไม่มีธาตุไม้หว่าไม่แน่ใจนะผมไม่ได้เช็คก่อนเข้ามานะครับเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวไปดูทีมเขานิดหนึ่งแล้วกันไหนดูซิมีไม้บ้างไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยติดเอ้ยเมื่อกี้มีเอมิเลียนี่หว่าแต่ว่าเหมือนจะติดน้อยมากนะครับเอมิเลียเนี่ยส่วนใหญ่จะติดเป็นตัวของรีไวนะครับแล้วก็มีซารี่หมากลุกแล้วก็เมงูมินเนาะที่จะติดเยอะๆหน่อยมีเอเลนด้วยก็ไม่เห็นเหมือนกันนะว่าติดนะครับไม่รู้เหมือนกันนะลองตีต่อแล้วกันอีกหนึ่งตาปาทีมนี้ไหวอยู่นะครับมาสังเกตเอเรนกับเอมิเลียดูหน่อยเมื่อกี้เห็นแวบๆมี2ตัวนี้ธาตุไม้มาดูดิหรือว่าความแม่นยำจะโดน nerf แบบยับยุยี่ลงไปอีกหรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้นะครับ ไป ดูซิดูซิ หนึ่งตุ้มตายเลยครับผม damage เบาร็อกแรงจริงๆบวกกับเมงูมินนะครับเผาเละตุ้มเป๊ะเลย ยังไงซิเฟรุนยิงให้พี่หน่อยกดอมตะไปก่อนครับจังหวะนี้ป่าเฟรุนปล่อยมาเยอะๆจะไหวไหมเนี่ยเฟรุนอยู่ไหนโอเคเมื่อกี้ยิงไปแล้วหนึ่งดอก เหมือนจะติดพวกธาตุเสมอทางกับธาตุชนะทางซะส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยจะติดไอ้พวกธาตุแบบ ชนะทางธาตุเท่าไหร่นะ ชนะไปครับอีกหนึ่งตาเมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้ติดหัวทุกคนนั่นเหมือนความแม่นจะโดน nerf ลงไปอีกในระดับหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยมาต่อครับตาถัดมาอีกสักตาไปไหนดูดิตานี้จะไหวไหม ทีมนี้โอเคมีไม้อยู่2อุ้ยโอเคไม้3ตัวหน่อยลองเช็คหน่อยดิรอบนี้น่าจะเห็นชัดครับว่าสัญลักษณ์ผีเสื้อจะติดบนหัวตัวธาตุไม้หรือเปล่าไม้เยอะดีนะเมงูมินเนี่ยโดนก่อนชาวบ้านเลยผมบอกเลยจังหวะเนี้ย มา เมงูมิน เฮ้ยเฟรุนทำหน้าที่หน่อยดิไปไหนล่ะยังยืนอยู่เนี่ยอ๋อโดนไปแล้ว1ตัวตัวอะไรโดนโอ้เอเรนโดนโอเคเอเรนมีโดนอยู่แล้วไปนึกว่ายิงไม่โดนนะครับฉะนั้นแล้วก็ถ้าได้ดูเหมือนจะไม่ได้โดน nerf เรื่องความแม่นไปจากเดิมสักเท่าไหร่เนอะก็ไม่แม่นเหมือนเดิมนะก็ต้องใส่โดนแน่นอนอยู่ดีนะครับก็ยังดีถือว่ามันก็ไม่ได้โดน nerf ไปมากกว่านี้ก็แล้วกันนะครับถือว่าโอเคเลยยังยอมรับได้อยู่เนาะใส่โดนแน่นอนก็ชดเชยในเรื่องที่มันตีไม่ค่อยแม่นได้อยู่เยอะเลยแหละนะครับ โอเคตอนนี้ได้อยู่ ชนะไหมจบไหมอีกนิดนึงเนี่ยโอเคเรียบร้อยไป สวยงามอุ้ยเราเผลอไปตีกิวใหญ่ด้วยนะกิวตัวเอ็นนะครับเอาไม่เป็นไรตีแล้วตีไป มาครับผมบวกอีกเท่านี้แต้มแล้วยังไงต่อดี5นาที200แต้มเหรอจะไปตีทันยังไงวะแต่อยากตีนะครับไม่เป็นไรเราซื้อเพื่อท่านผู้ชมมาต่อเนื่องกันครับผมโอ้โหซ่อนเล็กอย่างนี้ตีเลยครับผมตัวบินมาก็ต้องทำใจแล้วล่ะมาเฟรุนต้องแบกพี่แล้วล่ะก่อนที่ตัวบินมันจะตีป้อมหวังว่าจะไม่มีตัวบินแล้วกัน เฮ้ยไม่เจอตัวบินว่ะ ลัคกี้หรือเปล่าหรือภาคพื้นเขาตึงนะเฟรุนยิงไปแล้ว1เปรี้ยงไม่ตายครับผมสำหรับโยมทูตกับนาฬิกาปู่เมื่อกี้นี้กระเด็นเฉยๆเหมือนจะ damage แรงเกินครึ่งหลอดอยู่โอ้โหแต่บาร็อกเขาแรงว่ะบาร็อกเขาแรงว่ะผมพัดออกก่อนดีกว่าจังหวะนี้ยังไงโอเคกดแช่มากดอมตะไปก่อนครับผมแล้วยังไงต่อดี combo ตัดแร่เหรอฝั่งตรงข้ามเมื่อกี้ปีกผีเสื้อกับบาร็อกพร้อมกันเกลี้ยงเลยนะครับรุนแรงใช้ได้จัดจ้านโดนใจโอ้โห เฮ้ยยังดีครับยังดีอย่างนี้ชัดเจนครับผมว่าเฟรุนแม้จะโดน nerf damage ลงไปแต่ว่าไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ถ้าเราปล่อยมาเยอะมากพอเนี่ยมันก็ damage รวมๆกันก็ฆ่าศัตรูตายได้อยู่ดีนะครับผม เอาดิ เฟรุนยังใช้ได้ดีครับฉะนั้นแล้วใครมีอยู่และยังไม่มีกบปั้นจะปั้นไหมปั้นได้นะครับตอนนี้ก็ยังทันนะครับผมถือว่ายังใช้ได้โอเคมากๆอยู่เนาะเสียอย่างเดียวครับมันไม่มี combo ความสามารถที่จะไปใช้ combo ใน meta นั่นเองเนาะบางทีมก็เลยอาจจะไม่ได้หยิบมาใช้แล้วบางทีมก็ถอดจากทีมระดับ meta ตำนานไปนั่นเองนะครับเรียบร้อยไปหนึ่งตาโอเค โอ้โหตานี้บวก100เลยไหมพี่ขอซ่อนเร้นอีกสักตาหนึ่งต่อเนื่องเลยได้ป่ะขอบวกเยอะๆอุ้ย92แบบนี้ได้ยิ้มอยู่ได้ยิ้มอยู่ อ้าวคนไทยเหรออ้าวแย่และเผลอตีคนไทยเมื่อกี้นี้เราไม่เห็นหน้าโปรไฟล์เนาะทำอะไรไม่ได้นะครับเมื่อกี้เข้าเกมไปผมก็ไม่ได้มองขวาบนด้วยมัวแต่มองการตี PVP นะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมของคุณใหญ่นะ มาต่อกันครับผมตอนนี้ combo โคตรอภิมหาตัดแร่บวก 1,000 หน่วยฉะนั้นรีบฆ่าก่อนครับผมก่อน1,000 หน่วยมันจะติดโอ้โหเขายื้อว่ะเขายื้อว่ะเขายื้อให้ตัดแร่ติดก่อนครับผมจังหวะนี้แย่ละ แย่แล้วครับผมมาเป็นขบวนกองทัพเลยตัวตัดแร่เขา เอาเรื่องจัดเอาเรื่องแล้วจังหวะเนี้ยโอเคเกลี้ยงไหม หายไปบ้างบางส่วนได้อยู่อย่างนี้คลายตัดแร่ได้อยู่บ้างนะครับพอเราเล่นได้อยู่บ้างนะเราจะโอ้โหเกลี้ยงแล้วอย่างนี้กำลังจะบอกว่าพอจะคลาย combo ตัดแร่ได้อยู่ไม่ต้องแล้วครับผมเกลี้ยงแล้วในงานนี้ สบายชนะเลยนะครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตาเฮ้ยอย่างนี้มีสิทธิ์ลุ้นด้วยมัด2มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ อีกสักรอบไหม เอ้ยมีสิทธิ์ลุ้นอยู่เอาไปอีก5 บีไป รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอรอง2นาทีสุดท้ายมาลุยดูครับผมแต่ว่าน่าจะยากครับผมที่จะก้าวขึ้นไปสู่ลีกมา2ได้ภายใน2นาทีเพราะว่าน่าจะตีได้ตาเดียวโอเคมาตานี้โอ้โหแบบหมุนนานจัดๆจนเวลาเหลือนาทีครึ่งครับผมโอ้โหตีชนะตอนนี้ยังไงก็ไม่มีทางขึ้นทันอยู่ดีนะสงสัยต้องปล่อยซึมแล้วนะครับผมจบมา3ไปสัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเล่นเลยนะเอาไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่ามา test เฟรุนกันเป็นหลักละกันนะครับไม่ได้ถึงเป้าหมายมา2ก็ไม่เป็นไรนะอีก20 บี้ก็ยอมทำใจแล้วกันเมื่อกี้แถมซื้ออีก10 บี้นะขาดทุนยับยับเลยนะครับไม่เป็นไรนะถือว่ามาลอง test แล้วก็เล่นให้ท่านผู้ชมรับชมกันแล้วกันนะครับนะเอาความสนุกแล้วกันเนาะ มาโอเคโอ้โหชนะสบายมากตอนนี้เฮ้ยหรือว่าได้อีกตาหนึ่งวะเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่น่าบวกเกินนะไม่น่าบวกเยอะสักเท่าไหร่ไหนดูดิบวกเท่าไหร่เอ่ยหมุนนานขนาดนี้กว่าจะบวกแต้มโอ้โหหมดเวลาพอดีพี่เฮ้ยขึ้นมา2ทันทุกคนโอ้โหวินาทีสุดท้ายเหลือ26วิโอพระเจ้าจอร์จขอบคุณมาก ขึ้นทันได้อีก20บี้เอาอย่างนี้กำไรแล้วยิ้มและทีเนี้ยกำไรแล้วครับผมดูที่ใครจบอีกตำนานบ้างนะครับไหนดูหน่อยนิดนึงโอเคอันดับที่1ใครก็ไม่รู้คุณวัดแซงทันในช่วงวินาทีสุดท้ายเปล่าอันดับที่2ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมนะก็บทสรุปนะครับการใช้งานเฟรุนนะครับผมรวมกระทั่งถึง Frieren ด้วยนะโดน nerf มาเหมือนกันทั้งคู่สำหรับเรื่อง damage นะครับผมส่วนความแม่นยำก็น่าจะตามปกติมันก็คือยิงไม่แม่นอยู่แล้วโน้บังคับใส่โดนแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องอัปเกรดธาตุนะครับผมเราสามารถใส่เพื่อชดเชย damage ที่มันลดลงได้แต่ก็ชดเชยไม่ได้มากสักเท่าไหร่เพราะปกติเราใส่อัปเกรดธาตุอยู่แล้วมันควรจะต้องแรงกว่านี้แต่แรงลดน้อยลงเราก็เน้นปล่อยตัวให้มันเยอะมากขึ้นปล่อยตัวเร็วมากขึ้นมันก็จะพอชดเชยเรื่องที่ damage มันลดต่ำลงได้นั่นเองนะครับผมใช้แล้ว ใครขาด damage น้ำจะปั้นมาใช้งานใช้ได้ไหมผมตอบได้เลยว่าใช้งานได้ แต่ถ้าหากทีมของเราเป็นทีมแบบ combo อยู่ลีกสูงเนี่ยก็แนะนำว่าไปใช้ Ranger ตัวอื่นที่มี combo เพื่อให้ตั้งรับชนะมากขึ้นจะดีกว่าเลือก Ranger ตัวนี้มาเป็น damage น้ำเนาะเพราะว่าทีมทั้งหมดเนี่ยทุกๆทีมก็น่าจะมีเรมกันอยู่แล้วเนาะตัวนี้ก็เลยอาจจะไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครอยู่ลีกข้างล่างแล้วเพิ่งซื้อ ID ต่อมาหรือว่าเริ่มเล่นเดือนที่แล้วมีเฟรุนแต่ยังไม่ได้หยิบมาปั้นกบไม่พอแล้วเพิ่งครบเดือนนี้ปั้นได้ไหมปั้นได้ครับปั้นมาใช้คู่กับ Frieren ไปก่อนเลยนะครับผมไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มาเล่น PVP มาราธอนพร้อมทดสอบเฟรุนกันประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย